โอเคครับ วันนี้กล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวทั่วไทยทั่วโลกกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TimeMIB นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับนะครับ กลุ่ม YTD นะครับ มาอัปเดตว่าตอนนี้นะครับ ผมพูดเรื่องของเข้าประเด็นเลยนะครับ ผมพูดเรื่องของคุณเขตก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยเขาได้มาขอโทษกับพี่ YTD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะยังคอยดูนิสัยนะครับ ว่าเขาจะกลับมาแบบเดิมอีกหรือเปล่านะครับ ผมจะเข้าไปสังเกตภายในหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าหนึ่งเดือนนี้เขาทำได้นะครับ ผมก็จะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ แล้วก็ผมมีหลักฐานยืนยันว่าตอนนี้เขาเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับ เข้ากลุ่ม FcYTD นะครับ ถ้าเกิดเขาทำอะไรผิดพลาดไป ผมเล่นเขาแน่นะครับ ผมบอกแค่นี้นะครับ ผมถือว่าตามกฎนะครับ กฎมันมีบัญญัติไว้ยังไงก็บัญญัติไว้อย่างนั้นนะครับ คุณทำตามกฎด้วยนะครับ คุณเขตนะ อ่ะในเมื่อมันผิดไปแล้วมันก็อภัยกันได้ครับ แต่ถ้านิสัยสันดานเก่าคุณยังอยู่ คุณก็ปรับแก้ใหม่นะครับนะ ผมผมพูดเลยนะครับ ว่าปรับแก้ใหม่นะ ผมไม่ได้ด่านะ ผมชี้แจงนะครับ ชี้แจงให้คุณได้ยินได้ฟังนะครับ คุณเขตนะ คุณปรับแก้นะครับ ปรับแก้นิสัยนะครับ ปรับแก้นิสัยและ สิ่งที่กำลังจะรับนะครับ ยอมเคารพเคารพกฎด้วยนะครับ กฎของเพจนะครับกฎกฎของช่อง กฎของห้วงเวลานะครับ และกฎของกลุ่มนะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย เพื่อว่าในความหวังดีนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยมองด้วยสายตาก็ อย่างเช่นพี่ YTD เขาก็มองสายตาด้วยแบบคาดหวังนะครับ ว่าคุณน่ะจะประสบความสำเร็จนะครับนะทุกคนเขามองอย่างนั้นนะครับ ผมเองก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ผมก็ให้อภัยเหมือนกันนี่แหละนะครับสำหรับคุณน้องนิวนะครับ น้องนิวเขาก็เออตามนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับแฟนคลับอันดับสองนะครับ ส่วนผมก็แฟนคลับอันดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้อะไรนะครับสำหรับนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับที่เขาจะพูดถึงนะครับ อันนี้ผมก็พูดพูดถึงเหมือนกันแหละนะครับ ว่าอยากให้คุณเขตน่ะนะครับ ปรับตัวนะครับ ปรับตัวปรับแก้นิสัยนะครับ ที่ ทำอะไรไม่ดีกวนตีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ช่วยปรับแก้หน่อยนะครับนะคุณโตแล้วนะครับคุณ คุณอายุเยอะแล้วนะครับคุณควรที่จะ ปรับตัวและใช้หัวสมองในการคิดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะมาพูด ถึงอีกเรื่องนึงนะ ที่เกี่ยวกับ คุณสโนหรือ นุชนะครับคุณนุชนะครับผมพูดงี้ดีกว่าคุณนุช นะครับตอนนี้ช่องของคุณนุชเนี่ย นะครับได้ปิดตัวนะครับเนื่องจากไปละเมิด อะไรสักอย่างนะครับในช่อง YouTube ก็เลยกลายเป็นว่า โดนปิด นะครับโดนปิดไปเลยนะครับก็ ถามว่าผมควรสมน้ำหน้าเขาไหมผมก็ ไม่แล้วนะครับผมก็เสียดายซะมากกว่า นะครับเสียดายคลิปวิดีโอผลงานดีๆนะครับที่เขาสร้างมาสร้างสีสันนะครับ สำหรับช่องผมเนี่ยตอนนี้ผมก็ห้าร้อย subscribe นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นแรงบันดาลใจและหลายอย่างนะครับที่ทำให้ผมประสบเกือบจะประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณกับทุกคนเลยนะครับ และอีกอย่าง นะครับตอนนี้ ในเรื่องของประเด็นดราม่านะครับมันก็มีอยู่แหละนะแต่ผมแต่ผมจะเอาไปพูดกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะยังไม่เอาพูดกับตรงนี้นะครับผมก็จะเอาไปพูดนู่นเลยนะครับของอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นประเด็นประเด็นดราม่า เรื่องเกี่ยวกับนี่แหละครับนะคุณนุชนะครับ อ่ะอันเนี้ยผมผมก็จะจับตาดูนะครับสำหรับคุณเขตนะครับ คุณเขตเนี่ยผมจะจับตาดูเลยนะครับว่าเขาจะกลับมาแบบเดิมอีกหรือเปล่านะครับผมก็ จะจับตาดูภายในหนึ่งเดือนนะครับถ้าเขาทำตัวไม่ดีก็ตามนั้นครับบทลงโทษนะครับมีอยู่ ในกลุ่มนะครับในกลุ่ม ในกลุ่ม FcYTD นะครับ ผมเองก็เป็นคนดูแลพี่ YTD เขาก็ดูแลเหมือนกันนะครับ เอ่ออันนี้ผมจะขอไม่เปิดเผยนะครับว่า พี่เขาลงมาดูแลด้วยเฟซอะไรนะครับผมจะไม่เปิดเผยแล้วกัน นะครับ ก็ยังไงแล้วผมก็จะจับตาดูคุณอยู่นะคุณเขตนะ นะครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับผมจับตาดูอยู่เสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมาอัปเดตข่าวสารเบื้องต้นนะครับที่เป็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับโอ้เย่